สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่ Godaily กันอีกรอบหนึ่งนะคะ Godaily เป็นแอปอ่านข่าวดูวิดีโอเล่นเกม แล้วก็ สะสมคะแนน การถอนเงินของ Godaily ถอนเข้า True Money Wallet ได้ ใครยังไม่มี Godaily ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ Godaily ถามว่าไม่แนะนำเพื่อน ถอนได้ไหม ไม่แนะนำเพื่อนก็ถอนได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าคนที่
เพราะฉะนั้นถ้าจะ
แนะนำเพื่อนนะ ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนเราก็มาตรงนี้ นี่นะ
ให้
มันจะมีเมนูแนะนำเพื่อนอยู่เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็
อาจารย์ทำความเข้าใจนะ ว่า ไม่ใช่ผมตอนนี้นะ
เอาไปแนะนำเพื่อนได้ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็คือตรงนี้เหมือนกัน
บอกผมค้อนในครั้งนี่ ค้อนในครั้ง
นี่นะ ตรงที่เขาเขียนว่าภารกิจรายวัน
ค้อนในครั้ง เป็นการ หลักการสืบทอดมาตั้งแต่
แล้วก็มีรางวัลเพิ่มเติมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การ
เพราะว่าโดยปกตินะ
ทำแบบสอบถามนี่เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะ
ถ้
ส่วนการถอนเงิน
าเกิดว่า
อยู่ตรงนี้
เป็นการกลั่นแกล้งหรือว่าเป็นการหลักการโดยไม่รู้ตัว
นี่ตรงนี้นะ ในการถอนเงินของ Godaily
ยายไม่น่าจะ
นุ่นไม่แน่ใจนะคะว่าคนที่สมัครครั้งแรกมันน่าจะได้ถอน
อยู่ได้นานขนาดนี้
100 นะแต่ว่าส่วนตัวของนุชถอน
เพราะไอ้พวกนี้ มันจะชอบ
ยอดเริ่มต้นอยู่ที่ 200 บาท
จริงอยู่
แล้วก็ 500 บาท แล้วก็สูงสุดในการถอนก็คือ
มันแฝงอยู่กับคนที่
1,000 ในการถอนเงินก็คือว่าให้เราเลือกจำนวนที่เราอยากจะถอน
แต่ว่ามัน มักจะไม่ได้
เสร็จแล้วเลือกตรงนี้
มากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet เอง
ถ้า
หรือแม้แต่การเติมเงินเข้ามือถือก็ได้แต่ส่วนตัวที่ถอนมากที่สุดก็คือ
มันมีคนแกล้งเราก็จะ
True Money Wallet เสร็จแล้วกดที่ถอนตรงนี้ได้เลย
แต่ก็ยังอยู่ในเลทของผู้หลักผู้ใหญ่นะเพราะว่า
สำหรับคนที่ ถอนครั้งแรกนะเขาจะต้องให้เราใส่เบอร์ Wallet ก่อนแต่ว่า
เรารู้กันดีอยู่ว่าเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ร้องขอ
ส่วนตัวนุชถอนไปบ่อยแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่
อะไรอยากดูอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็จะหาให้ดู
เพราะว่ามันจะขึ้นเองอัตโนมัติ
เพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่ค่อยอยู่กับ
ให้ดูประวัติ
วัยรุ่นหนุ่มสาว
อันนี้คือประวัติที่นุชแลกมาทั้งหมดนะ
เว้นแต่ว่ามันเลือกไม่ได้
นี่ตรงนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่
มันหาไม่ได้แล้วผู้ใหญ่
จ่ายนะคะ ยังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ เพียงแต่ว่าอย่างที่นุชบอกว่าถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนนะโอกาสที่เราจะได้ถอนไวมัน
ส่วน ที่ พาคินเจอ
ก็มีช้า
ที่
เพียงแต่ว่า
วิ่งตกใจอะนะ
แต่บางคนไม่ชอบแนะนำเพื่อนเลยไม่อยากแนะนำใครเลยก็ได้
อันนี้ผมฟันธงได้คือเป็นยายนั่นแหละไม่ได้เป็นคนอื่น
เพียงแต่ว่าเราขยันเล่นเกมนิดนึง เราขยันอ่านนิดนึง เราขยันทำภารกิจนิดนึง เราก็
เพราะว่าตอนนี้เอาจากที่ผม
สามารถสะสมแล้วก็ถอนได้เหมือนกัน
เห็นนะอย่าเพิ่งเชื่อนะ
ใครที่มีอคติเกี่ยวกับคนที่เป็นสายแนะนำนะคะว่าคุณไม่ต้องสมัครนะเพราะว่าถ้าคุณสมัครไปแล้วคุณไม่ได้แบบที่คนอื่นเขาเอามาแนะนำคุณอาจจะเสียความรู้สึก
อย่าเพิ่งเชื่อนะเอาจากที่ผมเห็นตอนนี้เลยนะเขาก็ยังอยู่ที่นั่นแหละเพียงแต่ว่า เขาเข้าไป สุงสิงไม่ได้
อันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะว่า ถ้าเรามีอคติกับคนแนะนำนะกับคนที่ไปแชร์ตามโซเชียลต่างๆ
เขาแค่ จะ ไปหาแต่ด้วยเหตุผล
ก็
อะไร
ไม่ต้องสมัคร มันมีหลายตัวนะคะที่ทำได้โดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนเดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะ
ไม่ได้รู้เพราะว่า ถ้าจะให้รู้ให้ดี ต้องใช้เวลา
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการถอนเงินของ Godaily ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน
ใช้เวลาในพรุ่งนี้ใช้เวลาในพรุ่ง ไม่หมายถึง
ส่วนยอดอาจจะไม่ได้ทำคลิปอัปเดตให้นะ
ว่า
แต่ว่ายืนยันว่าเขาจ่ายดีอยู่ยังจ่ายปกติอยู่
ต้องปล่อยเวลาให้มันเลยไปนะเอาแล้วพูดกันภาษาเราก็คือต้อง
ยังไงก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่ ยังไม่มีแอปนี้แล้วก็ไม่มีอคติกับคนแนะนำนะคะ
ใช้เวลานั่งสมาธิ สักแป๊บนึง
คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
มันถึงจะตอบได้ว่า
ขอบคุณค่ะ
เขาไปเนี่ยไปเพื่ออะไรเพราะว่า